โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Tham ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปนะฮะอ่าเป็นคลิปพิเศษก็คือฉลองเอ่อหนึ่งแสน Subscriber เป็นผู้ติดตามครบ หนึ่งแสน คนนั่นเองครับผมนะฮะเย่เย่เย่ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมนะฮะที่ติดตามช่องผมมาตั้งแต่ ศูนย์จนตอนนี้ก็มีผู้ติดตามครบ หนึ่งแสน แล้วผมครับก็เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างยาวนานนะสี่ปีกว่าแล้วเนี่ยการทำช่องเนี่ยครับผมนะฮะก็ ดีใจมากที่มีวันนี้ครับผมก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ทำให้ผมมีวันนี้นะฮะเออ แล้วสิ่งที่ผมจะมาฉลองในวันนี้ครับผมก็มีของตอบแทนคุณผู้ชมเล็กๆน้อยๆครับผมนะครับอ่า ซึ่งสิ่งผมจะมาทำในวันนี้ก็จะมาทำการแจก map ครับผมนะฮะ ซึ่ง map ที่ผมจะมาแจกมันใช่แบบนี้หรือเปล่าจริงๆแบบนี้ก็มันเป็นแบบฟรีอะไปโหลดได้ผมใน Play Store เขามีให้โหลดนะฮะแต่ว่ามันที่ผมจะมาแจกจริงๆไม่ใช่ map นี้ครับผมจะเป็น map อีก map หนึ่งนะฮะที่คุณผู้ชมนี่น่าจะได้เห็นกันมานานแล้วตั้งแต่ปีใหม่จนถึงตอนนี้ครับผมนะฮะล่าสุดก็เมื่อสองวันก่อนนี่แหละที่ผมเพิ่งเล่นไปก็คือแบบ เอาชีวิตรอดครับผมใน Minecraft PSP ครับผมที่ผมเล่นนะฮะประจำตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ผมก็จะเอามาแจกแล้วก็จะมาสอนลงว่าลงยังไงครับผมนะครับก็เอาเป็นว่าเราก็จะมาดูกันว่าลงไงเราก็มาดูกันเลยครับผมนะครับโอเค โอเคนะครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำการเอ่อสอนโหลดแล้วก็สอนลงเจ้าตัว map เอาชีวิตรอดใน Minecraft PSP ที่ผมเอามาแจกครับผมอ่าโดย สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็ทำการลงเกมแล้วก็ นั่นแหละนะฮะดาวน์โหลดแล้วก็ลงเกมที่ผมแจกไว้ก่อนหน้านี้ไหมครับ PSP สองจุดสอง นะฮะตัวนั้นใช้ได้เลยครับผม จากนั้นนะครับให้คุณทำการดาวน์โหลดเจ้าตัวอ่า ไฟล์ map นี้ที่ผมทิ้งไว้ในเว็บ MediaFire อีกอันหนึ่งก็จะเป็นที่เขียนว่า Tham TVMaster เอาชีวิตเอาชีวิตรอดอะไรเนี่ยก็กดดาวน์โหลดเหมือนกันนะฮะปึ๊บนี่ก็ดาวน์โหลด map มาครับผมแล้วก็รอครับผม โอเคโหลดเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไม่ใช้เจ้าแอปตัวจากนั้นนะฮะให้คุณมาที่ตัวแอป File Browser ของคุณครับผมนะฮะอ่าก็ผมใช้ อี เอฟ File Explorer ครับผมนะครับมาใครสนใจแอปนี้ผมทิ้งลิงก์แอปนี้ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับอ่า หลังจากที่คุณเปิดแอป อี เอฟ File Explorer มาปุ๊บนะฮะให้คุณไปที่ที่คุณดาวน์โหลดไว้ครับผมโฟลเดอร์ของคุณนะฮะปุ๊บ ก็จะพบกับเจ้าไฟล์ zip ตัวนี้ครับผมนะครับก็จะเป็นไฟล์ zip ไฟล์ map ของผมนั่นเองครับผมอ่า จากนั้นนะครับอ่าให้คุณเอ่อทำการกดไปที่เจ้าไฟล์นี้ปุ๊บนี่นะฮะแล้วกดเลือกไปที่ตัวเอ่อ อี เอส Zip Viewer นะให้มันติ๊กถูกนะกดเวลานี้เท่านั้นครับผม จากนั้นเราก็จะพบกับไฟล์สองไฟล์นี้นะครับทั้งคู่คือไฟล์ map นะฮะเราก็กดค้างทั้งสองไฟล์นี้แหละเอาผมปุ๊บแล้วกดไปที่แตกไฟล์ครับผมนะครับแล้วก็กดไปที่ เลือกเส้นทางครับผมแล้วเราก็เลือกเส้นทางนะฮะไปที่โฟลเดอร์ที่มีชื่อว่าอ่า PSP เกม แล้วก็ Minecraft PSP สองจุดสอง แล้วก็ไปที่ ตัว Save นะฮะ อ่ะแล้วก็กด ตกลงนะครับ แล้วก็กด ตกลงครับผมนี่ก็จะเป็นการแตกไฟล์ map ไปเอา map ไปลงแล้วผมนะครับ นี่นะฮะ ก็ไปเช็คหน่อยว่า map ของเรานั้นไปลงในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือเปล่าเนาะก็ไปที่โฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า R PSP เกมนะฮะ อ่ะก็จะ Minecraft สองจุดสอง เอามาลงไว้แล้วก็ไปที่ save ครับผม นี่นะฮะ ถ้ามันอยู่หน้าตาแบบนี้ก็คือลงถูกต้องนะครับ นี่แบบต้องแบบนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้เราไปที่เอ่อ แอป PPSSPP ผมใช้ PPSSPP Go ครับผมนะฮะ ผมก็จะใช้แอปตัวนี้ผมเข้าไปปุ๊บ ซึ่งเราสามารถที่จะกดเข้าเกมตอนนี้ได้เลย แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่กดเข้าเกม เพราะว่าผมจะบอกวิธีสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการ สร้างโลกหรือเข้าโลกใน Minecraft PSP ไม่ได้จะแก้ยังไง ผมจะสอนตรงนี้เลยละกันนะครับ โดยวิธีแก้ครับผมให้คุณไปที่ตั้งค่าเกมนะครับ แล้วก็ไปที่ระบบครับผม จากนั้นนะฮะให้คุณมาเช็คตรงนี้ครับผมนะครับ หากโมเดล PSP ของคุณเนี่ยมันขึ้นว่ารุ่น หนึ่งพัน ที่คุณทำการแก้ไขเปลี่ยนครับผมให้เปลี่ยนเป็นรุ่น สองพันขีดสามพัน ตรงนี้แบบนี้ครับผมปุ๊บนี่นะครับอ่าให้แบบนี้นะครับนั้นเราก็ย้อนกลับนะแล้วลองเปิด เกมขึ้นมาดูครับผมนะครับนี่นะฮะตัวเกมมันขึ้น สองจุดศูนย์ นะแต่จริงๆมันคือ สองจุดสอง ครับผม โอเคเลือกภาษาผม จากนั้นพอตัวเกมมันขึ้นมาเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยให้เราทำการกดไปที่ Single Player ครับผมเนี่ยก็จะมี map ของเราขึ้นมาแล้วนี่ครับผมที่ผมเอามาลงไว้ครับผมนี่นะฮะอ่ะ จากนั้นก็กดลองกด Play World Select ก็คือผมเลือกพวกนี้ก็กดลอง Play ดูครับผม รอดูว่าจะได้เปล่า อย่าบอกนะว่าครับเรียบร้อยครับผมนะครับนี่ตอนนี้เราเข้ามายังโลกที่ผมสร้างไว้ที่โลกของชูไว้ที่เรียบร้อยแล้วผมนะครับ นี่นะฮะอ่ะก็ ไม่คิดว่าจะมีกระแสตอบรับเยอะขนาดนี้ก็ค่อนข้างดีใจเลยครับผมที่คนเออชอบซีรีส์นี้ค่อนข้างเยอะนะครับโอเคก็ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะชอบก็กด subscribe ก็สำหรับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
あの日の悲しみさえ、あの日の苦しみさえ、その全てを愛してたあなたと共に胸に残り離れない。